คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้พาไปอัปเดตคดีดิไอคอนกันหน่อยนะคะที่ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้ง
ครับ
18 คนก็ยังคงอยู่ในเรือนจำเพราะว่า ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของทนายวิทูลก็บอกว่ามีความพยายามที่จะยื่นประกันในผัดที่
อืม
2 แล้วก็ผัดที่3เนี่ยนะคะรอบนี้เห็นว่าจะเพิ่มวงเงินประกันเป็นคนละ3ล้านบาทด้วยขณะเดียวกันเรื่องของการสอบปากคำพยานเนี่ยนะคะตอนนี้
ครับ
ดีเอสไอ ก็กำลังเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่เลยแข่งกับเวลาเพราะว่าเหลือเวลาที่จะ
ครับ
ฝากขังได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก1เดือนนะคะ
30วัน
30 วันแต่พยานเนี่ยมันมีเยอะมากคุณผู้ชมประมาณ
ครับ
2,400 คนก็เลยมีความกังวลกันว่าการสอบปากคำพยานขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำให้คดีล่าช้าหรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วจะส่งฟ้องทันไหมเพราะว่าถ้าส่งฟ้องไม่ทันเนี่ยนะคะประเด็นมันอยู่ที่ว่าก็จะต้องมีการปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้ง 18 คนออกมานะคะล่าสุดทางด้านของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ นะคะก็มีการออกมาบอกความคืบหน้าในคดีนี้บอกว่าในวันนี้เนี่ยนะคะจะมีการสอบปากคำพยานคนสำคัญในคดีดิไอคอนเพิ่มเติมค่ะซึ่งพยานคนนี้เป็นพยานที่ยังไม่เคยให้การด้วยและพยานปากนี้ถือว่ามีความสำคัญในการนำไปสู่การพิจารณาตั้งข้อกล่าวหาและอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับกลุ่มของผู้ต้องหาซึ่งจะมีความชัดเจนในช่วงบ่ายวันนี้นะคะส่วนกรณีที่ทนายความส่วนตัวของบอสพอลและก็กลุ่มผู้ต้องหาดิไอคอนกรุ๊ปเตรียมจะนำพยานกลุ่มแรก 20 คนไปให้ปากคำกับ ดีเอสไอ ในวันจันทร์นี้แล้วก็เตรียมจะประสานพาพยานให้ปากคำ 2,000 คนนั้นทางด้านของรักษาการอธิบดี ดีเอสไอ บอกว่าการจะพาพยานมาให้ปากคำในวันจันทร์เนี่ยตนเองยังไม่ทราบนะแต่คงจะต้องประสานกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งส่วนพยาน 2,000 กว่าคนนั้นจะต้องดูว่าเป็นพยานฝั่งผู้ต้องหาที่เคยมาให้การหรือยัง
อืม
ถ้ามาให้การแล้วแล้วจะเปลี่ยนคำให้การหรือให้การเพิ่มเติมคงต้องรอรายละเอียดแล้วก็คณะพนักงานสอบสวนจะเป็นคนพิจารณาวิเคราะห์ความผิด ว่าจะเป็นลักษณะของการแก้ข้อกล่าวหาอะไรหรือไม่ถ้าหากเป็นการให้คำให้การในประเด็นซ้ำๆเดิมๆแล้วจะต้องสอบจำนวนคนมากขนาดนั้นเนี่ยคงจะทำให้คดีล่าช้าแล้วเกรงว่าจะเกิดความเสียหายก็คงจะไม่ได้สอบทั้งหมดนะคะ ส่วนการจะให้ปคบ.มาร่วมสอบปากคำด้วยอาจจะต้องมีการประชุมกันก่อนว่าจะให้หน่วยงานไหนสอบปากคำอย่างไรบ้าง ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะฝั่งของทนายวิทูลล่าสุดเนี่ยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าวันนี้จะมีการเตรียมการทำเอกสารต่างๆก่อนที่ในวันจันทร์จะพาพยานกลุ่มแรก 20 คนไปให้ปากคำและขณะนี้ได้เช็ครายชื่อพยานแล้วมีจำนวน 2,400 คนที่ต้องการไปให้ปากคำกับ ดีเอสไอ นะคะโดยหลังจากให้ปากคำแล้วเนี่ยจะมีการพูดคุยหารือกับทาง ดีเอสไอ ว่ามีศักยภาพและมีความสามารถสอบปากคำพยานได้วันละกี่คนหลังจากนั้นจึงจะสามารถกำหนดแนวทางได้ว่าจะมีการแบ่งการสอบปากคำพยานอย่างไรบ้าง ส่วนเรื่องของการประกันตัวทนายวิทูลบอกว่าอาจจะมีการวางแผนการประกันตัวในช่วงผลัดที่ 2 แล้วก็ผลัดที่ 3 ทั้ง
ครับ
18 บอสเลยนะคะ แล้วก็ได้มีการเตรียมวงเงินประกันตัวเอาไว้เนี่ย3 ล้านบาทต่อคน
ต่อคนนะ
ต่อคนค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้บอสดารา 3 คนได้มีการยื่นประกันผลัดแรกกับศาลเป็นจำนวนเงิน 2 ล้าน แต่ไม่ได้รับการพิจารณาให้มีการปล่อยตัวชั่วคราว รอบนี้จึงตัดสินใจเพิ่มหลักทรัพย์จาก 2 ล้านเป็นเงิน 3 ล้านบาทนะคะ ส่วนจะใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด หรือเป็นทรัพย์สินก็ขึ้นอยู่กับญาติของแต่ละคน คือตอนนี้เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะการที่ฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยจัดเตรียมพยานมาให้ปากคำกับทาง ดีเอสไอ เยอะขนาดนั้น
ครับ
2,400 คน เขาตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะต้องการจะถ่วงเวลาหรือเปล่า ให้แบบว่าเจ้าหน้าที่อ่ะทำสำนวนไม่ทันไหม
แล้วบอสได้รับการประกันตัว
ใช่ มันเป็นอีกแท็กติกหนึ่งทางข้อกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องการประกันตัวเนี่ยก่อนหน้านี้ความพยายามที่จะยื่นประกันมีเฉพาะบอสดารา3ท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอสพอเองก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยื่นประกันตัวแต่หลังจากนี้ทั้ง18บอสก็จะน่าจะมีความพยายามในการยื่นประกันตัวนะฮะเพราะฉะนั้นการนับเงื่อนเวลาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหลือแค่30วันก็ได้
ค่ะ
อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดบอสบางคนหรืออาจจะเกือบทุกคน
ค่ะ
ได้รับการประกันตัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ